สวัสดีค่ะเพ่อพี่น,อน้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่นี่คือประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนเวเนียไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะแถวนี้ก็จะร้อมรอบไปด้วยเผ่าอาร์มิชแล้วก็รถม้านะคะและในช่วงฤดูฟอร์ทามหรือว่าฤดูพร้อมแกนหรือว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะเราไปไหนเราก็จะเจอแบบพร้อมแกนแล้วก็ต้นไม้เปลี่ยนสีคือแบบว่าคระกันไปสีสันสวยงามคือฤดูฟอร์ทามเป็นฤดูที่สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะตุ๊กตากลหลังจากลูกเลิกเลี้ยนนะคะตากเลยผ้าลูกออกมาเหลินเห่นอยู่บางทางเขาเปิดไม้นะคะนาะงไอด้วยด้วยโอเปิด stand back stand back universe the restroom okay เว็ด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 สถานที่ตรงนี้เขาจะเปิดไม้นะคะตุ๊กตากเล่ยแบบว่าถือโอกาสผ้าลูกมาเห่นมะยางเบิ่งน้ำนะคะอู้ไอศครีมเยอะเลย ตุ๊กตาจะเพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่เดือนเองนะคะโอเค l e t แล้วเกดนมคุณเซ y ์อยากไ t ้ drink right Yes let's get a drink order milk uh what is that order t o o big milk you want it you want it right there you want milk Chocolate milk or white milk? white milk? White milk. Yeah. Uh oh, I don't think, I don't think they have white milk, but the big one. You want this one? This one. The chocolate milk. You want it? Okay. why well, you want to go? You the restroom first. That's a coffee. <laughs> this is a coffee. Yes. This make sure, yeah, chocolate you No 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 just get the water yes I think you need use the restroom ของทุกอย่างที่เป็นแบบโฮมเมดนะคะส่วนมากจะมาจากเผ่าอาร์มิชเขาจะทำเองค่ะแล้วนี่ก็ไอศครีมหน้ารับประทานมากๆเลยนะคะว้าวตุกตาก็เอาให้ลูกด้วยแล้วก็ให้ลูกชายด้วยนะคะกิฟช็อปหรือว่าอะไรจาก แฮนเมคนะคะส่วนมากเผาอาร์เมจเขาจะทํามาขายในนี้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเขามีเพลกกราวข้างในให้เด็กเล่นด้วยนะคะลูกชายตุกตาก็ชอบเลยค่ะตุกตาออเดอร์ไก่นะคะไก่ให้ลูกรับประทานตุกตาก็จะกินกับลูกด้วยนะคะแล้วก็อันนี้คอฟฟีนะคะััดอฟอิตส์พร้อมแกนไพรพร้อมแกนไพรลาเต้นะคะ อ่อยค่ะชิคเก้นไก่ไก่อร่อยดีนะคะกรอบอันนี้เขามีคอฟฟี่นะคะเป็นคอฟฟี่กรีนทีอะไรลูกเป็นแบบพ็อปคอนนะคะร้านเปิดใหม่นะคะแต่ว่าเขาตกแต่งร้านได้สวยงามมากๆค่ะโอ้พุดดิ้งแป๊ดพุดดิ้งแป๊ด we have it at home we have it at home oh we can sit over there too look nice place they have Where did you just eat? Oh, what is it? <I S 1> grape juice. Know, can we get it? What is grape juice? You want try <R ux. S 1> grape juice? Juice. <laughs> l i s h a come here. สถานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ Let's get this. No, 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 no. Why? I said why? We can't. That's a forest stop. You know what it is? There's pretty flower here, too. Ah. <laughs> Hi. <laughs> Do you want to look at my gummy bear? Yes, okay. <laughs> nice gummy bear. Ooh. S house. <S mm hmm. oh i ันนี้ก็คือสถานีแถวตรงนี้นะคะนี่ใกล้บ้านาร์บี้ใช่คะใช่่ะใ้บานรี้ใช่มคะใ s d านบี่มคะใ่ล้านรี่คะนั่งรับประทานอารารข้างนอกล้วยนะ่คะนั่ค ice cream. Wow, nice motorcycle. Uh -huh. Whoa, motorcycle. Uh -huh. I have two seats.